น้ำตกที่นี่สวยจังเลยนะแตง
ใช่แต่ว่าดูได้อย่างเดียวนะเตยเพราะว่าน้ำตกหน้าฝนเนี่ยไม่น่าเล่นหรอก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้นะคะถ้าใครจะไปเที่ยวน้ำตกแถวๆภาคเหนือและภาคอีสานต้องเชื่อฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอย่างเคร่งครัดค่ะเพราะว่าบางแห่งก็อันตรายไม่ควรลงเล่นน้ำค่ะ
ค่ะหลายที่ก็ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะอย่างเช่นเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเขตติดต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกเพราะว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องและอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือที่น้ำตกแก่งโสภาจังหวัดพิษณุโลกค่ะจะเห็นว่าน้ำเยอะทีเดียวนะแตงเขาก็ห้ามประชาชนลงเล่นน้ำแต่ว่าก็ยังคงเปิดให้ชมความงามได้ตามปกติค่ะ
ค่ะก็ต้องคอยเชื่อฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่นะเตยรวมถึงน้ำตกในพื้นที่อื่นๆค่ะหากพบว่ามีน้ำมากน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นแดงไหลแรงและมีเสียงดังกว่าปกตินะคะก็ไม่ควรลงเล่นเพราะว่าอาจจะถูกน้ำป่าพัดพาไปและได้รับอันตรายได้ค่ะที่ต้องเตือนกันแบบนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาที่ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกหนักค่ะทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมอย่างต่อเนื่องนะคะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะจึงเตือนที่จังหวัดแพร่น่านเพชรบูรณ์และนครสวรรค์ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มต่อเนื่องไปอีก1วันค่ะ
ค่ะส่วนช่วงนี้บ้านเราฝนก็ลดลงเล็กน้อยนะแตงเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะก็เลยทำให้ทั่วทุกภาคมีฝนอยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60%ของพื้นที่แต่ว่าจะตกหนักบริเวณภาคอีสานและภาคตะวันออกเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้นะคะประเทศไทยตอนบนมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายค่ะที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ60% ของพื้นที่ภาคกลางมีฝนลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะตกอยู่ที่40%ส่วนทางด้านภาคตะวันออกค่ะมีฝน60% ของพื้นที่ส่วนมากตกหนักแถวๆสระแก้วจันทบุรีและตราดค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่40% และฝั่งอันดามันตกอยู่ที่60% ของพื้นที่จุดไหนที่มีฝนทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีเมฆมากโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจาย60% ของพื้นที่ค่ะ อากาศต่างประเทศวันนี้พาไปที่สวีเดนกันบ้างนะคะหลายพื้นที่ทางตอนกลางและทางตะวันตกของประเทศเผชิญน้ำท่วมหนักเพราะว่าฝนที่ตกหนักติดต่อกันนานถึง3วันค่ะและพยากรณ์อากาศของสวีเดนก็บอกว่าฝนจะตกหนักต่อเนื่องไปอีกถึง1สัปดาห์นะคะและกลุ่มฝนก็เคลื่อนขึ้นไปทางตอนเหนือของประเทศแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะใครจะเดินทางไปสวีเดนก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศและเที่ยวบินก่อนการเดินทางด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำเลตรงนี้เนี่ยกำลังดีเลยนะเตยจองที่ไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแตงจะไปเอาเสื่อที่รถแล้วก็มานั่งปิกนิกกันนะ
สนับสนุน